ไส้กรอกอีสานบางแคคุณกบค่ะ
เรียนเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียนเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ได้ยินชื่อคุณกบนะคะจากชื่อผลิตภัณฑ์มานานแล้ววันนี้ได้เจอตัวจริงแล้วนะคะ
ค่ะ ตัวจริงสักที
จุดเริ่มต้นของแบรนด์ไส้กรอกอีสานบางแคคุณกบอันนี้มีจุดเริ่มต้นมายังไงคะ
อ่าจุดเริ่มต้นปกติเราผมจะเปิดเขียงหมูมาก่อน
ค่ะ
แล้วก็อ่าขายหมูมาประมาณสักห้าหกปีมา
อืม ค่ะ
อืม
รู้สึกว่าการแข่งขันมันสูงมาก
ค่ะ
รู้สึกว่าต้องมาแข่งขันเรื่องเรื่องอ่าเรื่องราคาซะส่วนใหญ่
ราคามันขึ้นมันลงเกือบทุกอาทิตย์เกือบทุกวันเลยทีเดียว
ใช่ แล้วก็ถ้าใครขายถูกคนนั้นถึงจะได้ขาย ก็
ค่ะ
ค่ะ
เลยรู้สึกเหนื่อยครับอยากอยากจะมาเอ่อหาอาชีพอะไรที่แบบว่ามาแข่งกันเรื่องคุณภาพสินค้า
อื
เรื่องเรื่องรสชาติสินค้าอะไรมากกว่า
ม ค่ะ
ก็เลยพอดีอ่าผมมีสูตรไส้กรอกอีสาน
ค่ะ
อืม
มาจากหนองคาย
ค่ะ
อ๋อ
ครับก็เลย
ต้นตำรับเลย
ก็เลยก็เลยเอาหมูเอาหมูที่ร้านอ่ะมาลองมาลองมาลองอ่าดัดแปลงมาเป็นไส้กรอกอีสานดู
ค่ะ เหมือนเรามีวัตถุดิบหมูอยู่แล้วอ่ะมี
มีอ่า เรารู้ละ
ใช่ครับ
ทำเขียงหมูอยู่ก็เลยเอามาลองทำค่ะ เป็นยังไงบ้างคะตอนที่เริ่มทำตอนแรก
อ่าตอนแรกก็เริ่มเริ่มลองทำสักประมาณสักห้าสิบโลแล้วก็
ค่ะ
มีลูกค้าที่ที่ซื้อหมูเนี่ยลองลองลองรับไปขายดู
ค่ะ ก็ลองรับไปขายขายพร้อมกับหน้าเขียงหมูไปเลยตอน
เป็นไงบ้าง ค่ะ
ใช่ครับ
นั้น อืม
แล้วเป็นไง
แล้วปรากฏ
ขายดีไหมคะ
คะกระแสตอบรับ
ปรากฏว่าอ่าผลตอบรับก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาอ่าเอาจริงเอาจังเป็นเปิดเป็นโรงงานเลย
โอ้
อืม
ก็เลิกทำเขียงหมูไปเลย
คือโรงงานทำ
เลิกไปเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแล้วอย่างนี้นะคะ ไม้หนึ่งนี่ถามนิดนึงนะคะ ลงทุน ลงทุนนี่ถ้าเทียบแล้วสมมตินี่นะคะ มาขายไม้เท่าไหร่ถามก่อน
อ่าขายมาละสิบบาทครับ
สิบบาทนะคะ ต้นทุนประมาณเท่าไหร่อะคะ
ต้นทุนประมาณประมาณสักห้าหกบาทครับ
ห้าหกบาทนะคะ
อืม
ก็เหมือนประมาณได้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับ
มีกี่รสชาติให้เลือกคะ
อ่าจะมีไส้กรอกอีสานหมูเปรี้ยว
ค่ะ
หมูสด
หมูสด
ค่ะ
หมูเส้นสด
วุ้นเส้นสด
ค่ะ
อ่าแล้วก็ไส้อั่วครับ
ไส้อั่ว
อื
อืมแล้วได้ยินว่ามีเมนูพิเศษด้วยมีอะไรนะห่อหมกด้วย
ม ห่อหมก
ครับ
มีมีมาเป็นบางวัน แล้วก็ขายหมดเร็วมากๆด้วยนะคะ
ขายหมด
ครับ
ตรงนี้มีไส้กรอกอีสานอยู่ทั้งห้าเมนูค่ะ เราขายมานานกี่ปีแล้วคะ
ปกติจะมาผลิตมาประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีแล้ว แล้วก็
เดี๋ยวนะ
location ตามชื่อเลยหรือเปล่าคะบางแค
บางแคเออ
ปกติจะแบบผลิตมาแล้วก็มีลูกค้ามารับไปจำหน่ายอีกทีหนึ่งแต่คราวนี้เพิ่งจะมาทำแฟรนไชส์
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ประมาณสักหกเดือนนะเปิดตัวมาหกเดือน
หกเดือน
จริงๆเราขายเองมาก่อนหน้านี้
อืม
ใช่ครับ
แล้วค่ะแล้วแฟรน
ค่ะขายมา
จัด
ไชส์ตอนนี้มีอยู่ทั่วไปเลยป่ะ
ยาวนาน
ตอนนี้ก็มีประมาณร้อยสาขาแล้ว
ร้อยสาขา
ร้อยสาขานะคะ คุณได้ชิมแล้วคุณชอบอะไรนะ ที่คุณบอก
ดิฉันชอบไส้อั่ว
ชอบไส้อั่วเป็นพิเศษ
มัน คือมันแบบคือในไส้อั่วเนี่ย ปกติถ้าเราเคยเจอบางร้านมันจะมีแบบว่าเป็นมันที่มันเป็นก้อนคือเป็นคนไม่ชอบทานมันเป็นก้อนเพราะว่าแทบจะ
ค่ะ มันเป็นก้อนเออก็คือจริงๆมันควรจะเป็นหมูเนื้อหมูล้วนๆ
เป็นเครื่องเออ
คุณภาพเน้นๆ เต็มๆคำนะคะ
ค่ะ
อันนี้แหละนะคะได้คุณภาพเลย
ที่นี่เลย
และถ้าเกิดว่าลงทุนนะคะ คนที่สนใจเริ่มต้นลงทุนกับเรา เรามีกี่แพ็กเกจเริ่มต้นเท่าไหร่บ้าง
อ่าแฟรนไชส์ของผมถูกมากครับเริ่มต้นที่หลักพันครับ
ค่ะ
หลักพัน
แค่ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืม ค่ะ
อื
ได้อะไรบ้างคะ
ถ้าเป็น
ก็จะมีโต๊ะ kiosk มีรถเข็นโต๊ะพับประกอบให้ลูกค้าเลือกเลย
ค่ะ
ค่ะ
อย่างใดอย่างหนึ่งเสร็จแล้วก็จะมีเตาย่างให้ตัวหนึ่ง
อืม ค่ะ
ไส้กรอกแถมอีกสิบกิโล
ไส้กรอกสิบโล
กิโล
มีชุดผักชุดหนึ่งมีไม้เสียบมีถุงมีถ่านมีผ้ากันเปื้อนมีหมวกให้
อ๋อ ก็คือมายืนแต่ตัวเนี่ย
ใช่ครับ
มือพร้อมที่จะปิ้งนะคะ
ปิ้งได้เลย
ใช่ครับ
คุณก็สามารถขายได้เลยว่าอย่างนั้นเถอะ
แล้วก็ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยถ้าขายหมดชุดที่ไส้กรอกที่แถมให้สิบกิโลเนี่ย
สิบโลได้เท่าไหร่คะ
จะได้จะได้เงินคืนเลย หนึ่งพันห้าร้อยถึง หนึ่งพันหกร้อย บาท
ได้เงินคืนพันกว่าบาทเลยนะคะ
เงินคืน
โอ้
อืม
แล้วก็แฟรนไชส์เนี้ย
ค่ะ
อาทิตย์เดียวสามารถคืนทุนได้เลยครับ
คืนทุนได้เลยภายในหนึ่งอาทิตย์
อื มจริงๆนะอยู่ที่ทำเลด้วยนะคะว่าถ้าเราเลือกทำเลที่ดีนะคะ
ครับผม ได้ใช่ครับ
ของกินที่มันอร่อยเนี่ยยังไงก็ขายได้อยู่แล้วนะคะ
ทำเลทำเลที่ดีที่สุดที่ลูกค้าส่วนใหญ่เลือกจะเป็นตลาดนัด
ค่ะ ตลาดนัดนะคะ
ตลาดนะ เพราะว่าขายไม้หนึ่งแค่สิบบาทเท่านั้นนะแล้วเราอยู่ใน
ใช่ครับถ้าถ้าเป็นตลาดนัดเนี่ยยอดขายวันหนึ่งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเลย
อื
โห
ม และอย่างนี้เนี่ยเรามีการจัดเซตผักให้แบบจัดเต็มด้วยนะคะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ค่ะ
เพราะว่าเขาให้ผักเยอะมากจริงๆนะ
ใช่เมื่อเมื่อวานไปซื้อมานี่แบบว่ามาเต็มผักนี่เยอะมากไม่หวงเลย
คือจะเหมาะกับคนที่ชอบชอบทานผักด้วย
ค่ะ
ค่ะ
พอทานไส้กรอกแล้วทานผักแล้วรสจะจะจะติดใจ
มันจะเข้ากันพอดีนะคะแล้วอันนี้เป็นเซตแรกเท่านั้นที่เมื่อสักครู่บอก
ใช่
ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะได้เซตใหญ่มากยิ่ง
ใช่ครับ
ค่ะเป็น
ขึ้นล่ะคะ
อ่าก็จะมีลูกค้าบางกลุ่มที่แบบต้องการความสะดวกสบายกว่านี้ก็คือแบบอยากจะได้เป็นเตาย่างอินฟราเรด
ค่ะ อืม
ค่ะ
ที่แบบใช้แก๊ส
ไร้ควัน
ไร้ควันอย่างนี้ไม่ชอบไม่ชอบมาก่อมาจุดก่อถ่านจุดไฟ
ค่ะ จุดก่อไฟ
อืม
อ่าก็เอาแบบเป็นแบบเตาแก๊สอินฟราเรดก็เหมาะ
เออ มันยาก
ค่ะ
ตัวนี้จะสะดวกสบายตัวนี้เริ่มต้นที่
ค่ะ
แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
บาท แล้วก็
ค่ะ
ทุกอย่าง
มีไส้กรอกที่ให้ล่ะคะ
ทุกอย่างก็ให้เหมือนกันหมดเลย
สิบกิโลเหมือนกัน
เหมือนกันหมดเลย
จะแตกต่างกันที่ตรงเตาย่าง
อ๋
เตาอ๋อ
อย่างเดียว
อถ้าเกิดเป็นเตาถ่านเนี่ยบางคนจุดเตาถ่านไม่เป็นก่อเตาไม่เป็น
ค่ะ กว่าจะอ่า
ปิ้งไปอ้าวด้านนี้ไหม้ด้านนี้สุกบ้างไม่เท่ากันนะคะ
ไม่ <laughs> ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นเตาแบบอินฟราเรดมันก็จะควบคุมปริมาณได้ แล้วก็สามารถย่างพร้อมๆกันได้เยอะกว่าด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะ อันนี้ก็น่าสนใจ
แล้วก็สะดวกสบายกว่าด้วยครับ
เออทำให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะตอนนี้เนี่ยอยากจะให้คนที่กำลังมองหาธุรกิจนะคะ
อืม ค่ะ
เกี่ยวกับทางด้านอาหารนะคะ คุณกบมีคำแนะนำอะไรเขาบ้างถ้าเกิดเขาอยากจะลงทุนกับไส้กรอกของเราค่ะ
ครับผมแฟรนไชส์ไส้กรอกอีสานบางแคคุณกบนะครับเป็นแฟรนไชส์ที่ลงทุนน้อยมาก
ค่ะ อืม
แค่หลักพันครับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ค่ะ
บาท เพียงอาทิตย์เดียวคุณก็สามารถคืนทุนได้ครับ
ค่ะ
เมื่อลงทุนน้อยความเสี่ยงก็น้อยด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ลงทุนน้อยเนี่ยไม่ใช่ว่ากำไรจะน้อยครับกำไรนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อื
อืมลงทุนน้อยแต่กำไร
ม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพียงแค่คุณมีใจรักในเรื่องของการขายอาหารเท่านั้นเองนะคะ
ครับ
มายืนปิ้ง
ปิ้งนิดนึงเองแล้วก็ได้เงินโอ้โหกำไร
นะเออ อย่างตอนนี้ก็เห็นอยู่นะคะ มีคนเข้าแถวซื้ออยู่อ่ะเลือกกันใหญ่เลยนะคะว่าจะเป็นไส้กรอกอะไรเปรี้ยวไหม
อืมมีตั้งหลายรสชาติหลายแบบ
คือเป็นเป็นอาหารที่ คนส่วนใหญ่นิยมนิยมทานกัน
คือทานเล่นทานอะไรได้
ค่ะ
ใช่ครับ
ทุกเวลาไงคะอันนี้
ใช่ค่ะบางทีเราเห็นรถเข็นผ่านเรายังอยากทาน
อืม
เนี่ย
เลย
ค่ะ
บางคนบางคนแบบขี้เกียจรอแต่ไส้กรอกอีสานถ้าย่างปุ๊บ
นะคะ ค่ะ
เอาสองไม้เอาสี่ไม้ปุ๊บได้เลยกินได้กินเลยบางคนบางคนไม่มีเวลารอ
อืม แล้วอย่างนี้มันพอดีคำด้วยนะคะต้อง
ใช่นี่เลยค่ะ
ขออนุญาตโชว์นิดนึงนะคะ ตอนหนึ่งคำนี้โอ้ใหญ่มากนะ ไม่ใช่ไซส์เม็ดเล็กๆเหมือนที่ที่เราเห็นกันทั่วๆไปนะ
ใช ที่เราเห็นข้างนอกอืม
เออ
แล้วก็ไส้กรอกของผมมันจะมีส่วนผสมของสมุนไพรด้วย
ค่ะ
ค่ะ
จะมีส่วนผสมของตะไคร้พริกไทยกระเทียมด้วย
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ช่วยในเรื่องของการชูรสนะคะ
ให้มันครบเครื่องแล้วก็เข้าเครื่องมากยิ่งขึ้น
โอ้ แล้วก็ช่วยในเรื่องของสุขภาพด้วยนั่นเอง
อืม
ครับผม
ค่ะเอาละค่ะ ตอนนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณกบค่ะเจ้าของธุรกิจจากไส้กรอกอีสานบางแคคุณกบเนี่ยค่ะเดี๋ยว
ขอบคุณมาก ค่ะ
ครับผม
เรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
นี่เลย
เรียนเชิญเลยค่ะ
ตัวจริงอยู่นี่แล้วนะคะเราก็ได้ยินนะคะแต่ชื่อแบรนด์มานาน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะใครสนใจนะคะตามคุณกบไปได้เลยค่ะบูธอยู่ทางด้าน
มาแล้ว อยู่ด้านข้างนี่
ซ้ายมือของคุณนะคะข้างเวทีตรงนี้ถัดจากแมลงทอดไฮโซนั่นเองนะคะเริ่มต้นนะคะชุดแบบที่หนึ่งค่ะ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองค่ะได้ครบเซตเลยนะคะพร้อมขายเตรียมตัวคุณไปปิ้งอย่างเดียวก็พอ
เก้าสิบเก้าบาทอืม ค่ะ ไปอย่างเดียวอ่าหรือว่าอยากจะอัปเกรดนะคะเป็นเตาอินฟราเรดก็ในราคาเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะนะคะก็เป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ในเรื่องของอาหารที่น่าสนใจค่ะต้องบอกว่าอาหารเนี่ยถ้ามันอร่อยยังไงก็ขายได้นะคะอันนี้เราก็เห็นว่าคนเนี่ยมาต่อแถวซื้อทานกันทั้งวันเลยนะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะแบบว่าซื้อกันง่ายมากเพราะไม้ละสิบบาทเท่านั้นเองนะไม่แพงนะคะอันนี้
ใช่ค่ะถัดจากนะคะหมวดหมู่ของอาหารนะคะในแบรนด์ของ
ค่ะ